How you so steady with it? They say he have your pocket swollen. You gotta show me the shit. Gotta say how I'm moving. How you so steady with it? They say he have your pocket swollen. You gotta show me the shit. Gotta say how I'm doing this shit.
กินส้มตำน้ำออกบ่ตา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรานะก็จะมากินของกินกันนะคะ แต่ว่าจะไม่รีวิวบาร์บีก้านะคะเพราะว่า อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะมันหาซื้อง่ายมากเลยค่ะเราจะรีวิวนี่พวกนี้35 บาท 10 บาท นี่10 บาท แล้วก็ไอติมมินเนี่ยนด้วยนะ ที่เราเช็คเมื่อกี้ไอติมมินเนี่ยนเรากินไปเราเช็คว่าปากหรือเปล่าเราอยากลองอยากรู้อยากเห็นนี้มากเพราะว่ามันเหมือนกระดาษทิชชู่อ่ะ แล้วเราก็จะแกะกันนะคะ โอ้ ได้แล้วได้แล้วอ่ะ อุ้ยมันไม่ใช่กระดาษทิชชู่แต่ว่ามันเหมือนอันเนี้ย อันนี้ มันมีไอ้นี้ให้จับด้วย ไอติมปะเนี่ย ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา จะขาดพอดี นะ เหมือนไอติมนะเนี่ย
มีอะไรอยากบอกเว้ยนอกจากว่าขอให้มึงโชคดีเว้ย
กลิ่นมันก็หอมนะ นี่นะ หยิบมันออกมา ไม่เอาเตียบเข้าไป เตียบเข้าไป เตียบ ทุบ เตียบ เฮ้ย กินจากอันนี้แล้วว่าน่าอร่อย นะ กินเหมือนครูเรา ครูแตงโมนะ เรายังไม่เตียนะคนละแตงโมนะ กุชชี่ เหมือนกุชชี่มากแต่ว่ามันจะไม่ง่ายมาเหมือนกับกุชชี่ที่เราเปรียบไปแล้วก็ไม่ง่ายมองเหมือนกุชชี่หรอกเพราะว่ามันไม่ใช่ แล้วนะคะก็จะบีบมันหน่อยโอ้ ยืดได้เว้ย แบบนี้ดีก็เหมือนตะกุชชี่หน่อยโอ้ยเหมือนตะกุชชี่ฟ้าพัง พัง ตะกุชชี่พังเลย ว้าวเกือบ รสชาติก็เหมือนกลิ่น ถ้าคิดว่ามันไม่อร่อยกรุณาลงโกรธนะคะเพราะมันหอมเพราะมันจะเป็นแบบรสชาติเหมือนตามกลิ่นนี่เลย อ้าวดำเลย เลอะอีกแล้ว มันเลอะทุกวันแหละฉันเนี่ยอ้ายทุกคน เดี๋ยวนี้จะหายไปด้วยพริบตา
โอ้น้องสาวอย่าไปสะดุดตาใครก็พี่น่ะรักน้องคนเดียวไม่เคยไปเหลียวมองใคร พี่อยากได้น้องมาเป็นภรรยาพี่สัญญาจะพาน้องไปดาว
ขี้เกียจรีวิว ไอศครีม
กอดกันท่ามกลางแสงดาวมีเพียงเราสองให้
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพลงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย